ถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบมาด้วยสมิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไป นีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงมาจากนั้นเร็วพลันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหน แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหน ต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ
ขอเสียงผู้มักผัวเขาแน่แล้ว เอาฮิโนกิมาแต่ประเทศญี่ปุ่นฮู้จักฮอดเพลงมักผัวเขาบัดนี้ เฮ้เฮ้เฮ้
Thank you เนอเสนอคำบอกกล่าว Thank you เนอเสนอคำบอกกล่าวนางก็ลอยฟังพระทะยันโมโหทาฮอดเบื้องหน้าป้ายว่าบอกเอาไทยในพักเที่ยงพี่ประวานเพิ่นเลี้ยงฟาร์มหมูหน่อยไว้พักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนางน้อยกำเกียงอิ่มแล้วก็เล่านี้ฮอดวางนี่เป็นที่ศาลาฮอดวางนี่เป็นที่ศาลาเห็นแต่เอาปลาหมึกเพิ่นนั่งสานติบเขาขอถามเจ้าตำบักหุ่งจักจานแน่ขอถามเจ้าตำบักหุ่งจักจานแน่ เขานั่งสานติบเขา ก็เลยหิวข้าว ขอตำบักหุ่งจักสองจานแน่เด้อแม่เจ้าภาพเอ้ย
นั่งสานติบเขา
ขอถามเจ้าเด้ออย่าพาว่าขอถามเจ้าเด้ออย่าพาว่าอีฉันขอถามว่าพญานาคอยู่ไสอาเมื่อได้หัวเราะคำคันตั้งแต่ฉันเกิดมาบ่เคยเห็นพอดีมีแต่เย็นน้อยเย็นลอยวันน้ำแกงยาสุมาทะเลมาเด้อเจ้าที่เฝ้านี้โตนั่งนี่เสียเสียวพ่อประมาณมาสงสารตัวกูบัวมาแต่ไกลลำมองดูกับเห็นน้ำหนักลอยเสือมองดูกับเห็นน้ำหนักลอยเสือนี่นางลอยวันพุ่ง
โอ้ยเรียกตัวฮิโนกิแถวนอนเสียบตาแล้วบัดทีนี้ โอ้ยตายแล้ว เจ้า เหี่ยวต้องตอนต้องตอนละแค่ละโยแปรไปต้องตอนละแค่โยแปรไปลมภาษีน้อยน้อยพัดไปต้องหิวต้องหิวต้องหิว ว่านั่นเด้อว่านั่นนั่นละเจ้าผู้เพ่งสีสิวเพ่งสีสังนักยังกระผู้สายน้อยสายนั้นละเจ้าผู้แก่เป็นแม่เป็นแม่เป็นแม่ละแต่แล้วพี่ชายเอ้ยแม่เรียนรวมเพชรแบนเพนเป็นเอสละสินมันทวีสสินมันทวีแล้วก็เศรษฐีจังพี่มีราศีสไล เออ เจอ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  หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่แม้นว่ายังไม่มีน้องอีขอจองจะขันละของไม่เอ่ยสองเราตั้งห้องพบกันแล้วมาเชื่อมสัมพันธ์แล้วกันจะดีไหมเอ่ยยุ่งให้เทอย่าเก๊กอยู่เลยพอเสือเตยเวยเด็กเขาเอ่ยไปสอน
อ่ะ
โย ต้องตอน ต้องตอนละแค่ละโยแปรไป ต้องตอนละแค่โยแปรไป นางกันละผู้เดียวได้ บ่มีไผสอน ไผสอน ไผสอน ว่านั่นเด้อว่า นั่นนั่นละนั่นอยากส่วนมนต์ ส่วนมนต์ละมาติดละส่วนมนต์ ส่วนมนต์พวกอายจากวาง จากวาง จากวาง สะละขี้บังเจ้าผู้ผัวดอกกลาง ดอกกลางละสะละน้องในทอแม่ สะน้องในทอแม่ แล้วเห็นเจนาน้องนี่ หัวสีเทไปใส่เฮียน
ฟ้อนไปนำก็ยิ้มไป ฟ้อน ฟ้อนไปนำยิ้มไปนำ
ปีนี้ขอลาบ้านมาทำงานเรื่อยไป เห็นทิวก็ไพเอ็นไว้ โอ้ใจคิดถึงบ้านนา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ จากพี่สาวคนสวยแล้วก็จากป้าป๋าด้วยนะคะ จ้า ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ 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 ละนอ โอ้ ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขที่บ้านนา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้ บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่ค่อยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาบ้านมาทำงานเรื่อยไป เห็นทิวก็ไพเอ็นไว้ โอ้ใจคิดถึงบ้านนา
อ่ะ ขออนุญาตใส่หนี้ใส่สินเนาะค่ะเนาะ